ก็ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ผม Zootoecraft นะครับ วันนี้เราเนี่ยจะมาเล่น Blox Fruits นั่นเองนะครับผม ก็มีอัปเดตใหม่นะก็มีเกาะใหม่แล้วก็ผลตื่นใหม่นะ
何？お前はもう死んでいる。
เกาะแรก หน้าเกาะไปโลกสองอ่ะ
เออเออ
เดี๋ยว
ปา
เปิดมาไม่ทันอะไรรู้เลยเว้ย
เออปาคู เออ
เฮ้ยจะเห็นเห็นใช่ไหม <laughs> เฮ้ย
เจ้าทะเลสวยไหมโมเดล
เจ้าทะเลเจ้าทะเล อ้าวมันหายไปแล้วอ่ะ
โมเดลน่าจะสวย มันดำน้ำเปล่า
เขาเขาไม่ได้โกหกนะ มันมันหายไปจริงๆ
ว่าแต่ฟิกยู
มันมา มันมาจริงๆนะ
วอ
เฮ้ย แล้วมา มาแล้วก็หายด้วย What
นี่มันนี่มัน Epic Server นี่หว่า
Epic Server <laughs> เออเนี่ย เมื่อกี้เมื่อกี้ท่านผู้ชมน่าจะเห็นนะฮะ เป็นเจ้าทะเลรูปแบบใหม่ล่าสุด เดี๋ยวตอนนี้เขาหันไปเกาะใหม่
นี่ขับเร็วจะเลี้ยวยากนะ
เออ ใช่ใช่ Enforcer ขับเร็วแต่เร็วยาก
นี่ดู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 ดิมันเลี้ยวทีหนึ่งมันเลี้ยวแบบตีโค้งไปเลย
ไม่ใช่มาครับ ไม่มีผลพระปึ๊บ
นี่ผมพาผมพาผมพาเกมพา
โอเคเนี่ยเกาะใหม่ครับ เพราะว่ามันมีเอ่อที่ระบุอยู่นะตรงด้านนี้นะ มันจะระบุเกาะที่เราควรไปนะ เมื่อเราเวลเท่านี้
เราต้องไปฟาร์มเกาะนี้ก่อนนั้นเกาะนู้นครับ
ใช่
เราก็เลเวล <laughs> ว้าว
โอเคมาละ
สวยมากเกาะ
บิ๊กมัมอยู่ไหม ไม่เกิดแล้ว
นะหนึ่งหน้า
ไปดูก่อนนะว่าบิ๊กมัมเกิดหรือเปล่า ขออภัยนะถ้าเสียงเบาหรือเสียงไมค์ช็อตยังไงนี่คือขออภัยจริงๆนะ เคยยังไม่มายังไม่มา
สี่ห้าชั่วโมงเลยมาแล้วมา
ตอนนี้ก็เวลาเปิดเผ่ามันจะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะ เฮ้ยเออ มันจะไม่เป็นรูปสายฟ้าเหมือนเมื่อก่อนแล้ว มันจะเป็นอะไรเขียวๆ รอบๆเรานะโอเคแอรี่ แล้วก็สัญลักษณ์อัศเจรีนะ
เจรี
<laughs> มันเป็นอันใหญ่กว่าเดิมนะ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ด้วย โอเค spawn point spawn point อยู่ไหน เอ้า ไปโดนปุ่ม C เฉย โอเค spawn point ไม่มีผลพระครับ ไหนลองไหนลองใช้ skill ดิ skill
นี่คือ skill
skill โยรุฮะ
skill Z
อือเท่กว่าเดิมครับ
ยู เอ็ก นะครับคนก็เป็นอย่างนี้นะ
โจเล็กก็เหมือนเดิมคล้ายๆเดิม สีมันจะอ่อนกว่า
ก็พอเข้าห้าร้อยเสร็จนะครับ แล้วเราก็คุยตัวนี้นะครับแล้วแล้วกระจกด้านหลังตรงนี้จะเปิดนะครับ
อ๋อโอเค เหมือนเป็นการเข้ามิติกระจกนั่นเอง
ก็ ใช่ครับ แล้วเราก็ไปตีฮาคุรินะทุกคนช่วยได้บ้างบางครั้งนะครับ
โอ้โหเหลืออีกห้าร้อยตัว
ส่วนหอกผมก็ไม่ได้นะครับ
<laughs>
น่าจะใช่คุณ
โอเคมา เออ สรุป มีผลผลยางเข้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเขาไปดู เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีผลอะไรเข้า
สปอยแค่นี้แหละ
โอเค เฮ้ย
สปอยแค่นี้แหละหาดูเองนะ
เอออันนี้คนนี้ถูกแล้ว
หาดูเอง
มี ผล ใช่ ผลยาง แค่ผลยาง ว้าว โอเค แกพูดถูกจริงๆด้วย มีแค่ผลยาง <laughs> โอ้
เฮ้ยเปานี่เราต้องรีวิวใหม่ไหมเปา ดูสิ
สว่างมาก
เปาดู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 ตรงนี้เลย นี่ไม่ใช่ยี่สิบห้าล้านแล้วนะเว้ยยี่สิบหกล้านแล้วนะ
เอ้าแล้วมันตันเท่าไหร่แหละสามสิบล้านเหรอ
ขึ้นยี่สิบหกล้านเลย เออสามสิบล้านโอ้โหสามสิบล้าน
โอ้ยมันตันสามสิบล้าน edit ไหมเดี๋ยว <laughs> นี่มันเป็นร้านขายของแม่วะ edit ไหม
อีดิทไหม
edit ไหม shop
อีดิทไหม ครับนี่คือความรู้ใหม่นะครับเพิ่มค่าหัว
edit ไหมละค่าหัวสามสิบล้านครับ
คุณไปฆ่าใครมาเนี่ย
มาดาละสามหนึ่งหก
คุณไป
สามหนึ่งศูนย์หก
<chuckles> มาดารา
เฮ้ย มีรูปด้วยเหรอ ปกติไม่มีนะฮะ เหมือนจะเป็น fan art
นี่นี่เปาเปาเปาตรงนี้เปาเปาเนี่ยโคตรเท่อะตรงเนี้ย
อะไรนะ
ผมชอบเลยฮะ
อะไรอะ
<chuckles>
Rip Family Red Legion อ๋อ เป็นการต่อสู้ระหว่างกลุ่ม Rip Family กับกลุ่ม Red Legion นะฮะ แต่ผมว่า Rip Family น่าจะมีเยอะกว่า โยรุ
มีดาบเดียวด้วย
โยรุแบบ pixel art
เนี่ยเหมือน เหมือนเหมือนกันเลยฮะ
<laughs> เหมือนเลย แต่ว่าเป็นแบบพิกเซลแตกนิดนึง โอเค โอเค สุ่มผลละ
เดี๋ยวผมบอมนะ
ผลน้ำแข็ง
เก็บไว้
มีมีแล้วหรือเปล่าวะ เอายังไม่มีเหรอ ยังไม่มีเอ้ยมีมีแล้วมีแล้ว
คนน้ำแข็งน่าจะลำบาก
เอาไปทำอะไรทิ้งครับผมไม่เอา
เราจะไปอันไหนดี
แล้วแล้วเออผ้าคลุมคาตาคุริมัน เพิ่มอะไรอะ ไปหาเนิร์ด
เออ ก็เดี๋ยวเขาไลฟ์นะเดี๋ยวเขาไลฟ์
โอเคเดี๋ยวไลฟ์สดไอซีได้ให้มอนามีของบล็อกฟูดซอสได้แท็ก
ไลฟ์
สองเอ็กต้าออฟเซอร์เวชั่นดอทเหรอ สิบลาเจอร์ออฟเซอร์เวชั่นมิชชั่น
โอ้โห
โหเออดีว่ะ
โกง โกงมากเลยนะเนี่ย
โกงมาก
โกงเลย
บอกว่าจะเพิ่ม damage จะเพิ่ม damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของผลปีศาจกับดาบ แล้วก็เราจะหลบโดยใช้ฮาคิสังเกตได้เพิ่มขึ้นสอง สองครั้ง
โอ้โหโกงมาก
แล้วก็ ระยะของฮาคิสังเกตจะไกลขึ้นสิบเท่า
โอ้โห
<laughs> สิบเท่าอะ โคตรโกง
ทำไมมันโกงขนาดนี้
เออ ถึงแม้มันจะไม่เพิ่มเลือดแต่มันก็โกงอยู่ดีนะเนี่ย
อือฮึ เออก็อย่างน้อยเราก็
มันเป็นสายหลบหลีกอะ สายหลบหลีกแล้วก็สาย
คุ้มกับห้าร้อยตัวนะ
ตาเหี่ยว มองเห็นไกล เออดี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 
ก็
ดีมาก
ก็อย่างน้อยเราก็คุ้มกับ ห้าร้อย ตัวนะ
<laughs> เออ ต้องครบห้าร้อยตัว
เออ มัน ก็มันคุ้มกว่า ห้าร้อย ตัวนะ ก็มันเอาไป
โอเค
พี พี ได้นะ หลายอย่างเลย มีดาบอะไรมาใหม่นะ น่าจะหอกคาตาคุริหรือเปล่า ใช่
ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะ ยังไม่รู้เลย
คนได้ไปแล้ว
โอเค เดียบโล เดี๋ยวเขาไปฆ่าเดียบโลก่อน
คนก็ อืม ปืนพิษด้วยหรือเปล่า
แป๊บนึงเมาส์ขยับไม่ถนัดนะ
เราอาจจะมีของดีเข้ามาก็ได้นะเรา ก็เขา คน
ฮะ อะไรนะ
เราอยู่
โอเค
ก็ขาดอยู่นู่น
เนี่ยเวลอัพ <laughs> เพิ่มอะไรก่อนดีอะ เพิ่มมีดีแล้วกัน
นี่ไปเดี๋ยวเปามาคาเฟ่เดี๋ยวเปา
อ้าว ไปไหนแล้ว
แป๊บนึงเขากำลังวักกลับ อยู่บัง
อ๋ออ๋อ มันโหลดนานกว่าเดิมอ่ะ ไม่ชอบเลย
เปิดยังนานเลยอ่ะ ภาพดำ
เออ
นะทุกคนมันดูเยอะนะการฟาร์มแบบรูปแบบใหม่นะเท่ขึ้นแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อเหรอ เออ แอนิเมชันใหม่ อืม เอาเนี่ย อันนี้เหมือนเดิมเลย <laughs> อันนี้เหมือนเดิมเลยไม่ต่างไม่รู้มีโค้ดใหม่หรือเปล่า
นี่ไงคาตานะเปาเท่ขึ้นแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์
มีไหมโค้ดใหม่ ไม่มีเนาะ ถ้ามีโค้ดใหม่ก็ฟาร์มได้ง่ายกว่าเดิม
เฮ้ยเปามาหาเขาสิ โอ้คาตานะเท่ขึ้นแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์
เขาบอกว่าตรงนี้มันมี น่ะ ใช่จริงด้วย มี เอ็น พี ซี
ต้องมีโค้ดใหม่โค้ดใหม่
โค้ดใหม่มีไหม
ก็ต้องรอ ไอ พี ด้าปล่อยโค้ดมา
โอเคเพราะต้องมีผล Phoenix Mastery ประมาณสี่ร้อยฮะ
เออมัตเตอรี่ประมาณสี่ร้อยนะครับ
โอ้โห โอเคนะก็คลิปนี้ก็มาสำรวจอัปเดตนะ
เออ
คือผมยังไม่รู้ว่าดัน Phoenix มันจะเป็นยังไงนะ อยากรู้ว่ารูปรูปแบบดัน Phoenix จะเป็นยังไง จะเป็นแบบเทพนกเหรอ
ติดติดตามชมตอนต่อไป
เทพฟันเทพนก นะครับก็ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับนะ มาดูอัปเดต Blox Fruits อัปเดตใหม่นะครับ ก็เพราะฉะนั้นคลิปนี้ขอลาก่อน ถ้าใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กันด้วยสำหรับที่ขอลาไปก่อนซบ bye
เหลืออีกห้าพันตัวยี่สิบแปดครับ
เหลือเท่าไหร่ ยี่สิบแปดหรอ โอเค
ไปเราก็เออก็เรามารอหน้านี้เลยก็ได้นะ
ถ้าอีกแป๊บเดียวก็น่าจะได้แล้วล่ะ รอให้ผลพระค่า
ไม่จำเป็นต้องช่วยแล้ว
แล้วก็จะเสก จะได้ละ บอสคาตาคุริ มาดูกันว่าจะ drop อะไรนะฮะ ผ้าพันผ้าพันคอมันการันตีหรือเปล่า
มัน ที
ก็คือ drop แน่นอนใช่ไหม
น่าจะใช่ในความคิดเขา
ในความคิด
เหลืออีกยี่สิบห้าตัว ช่วยกันตี บอสทาคาคูริจะเกิดแล้ว
อีกนิดเดียว
ทาคาคูริ บอสทาคาคูริจะเกิดแล้ว
เหลือเท่าไหร่
นี่กูลงแรมอยู่เนี่ยไม่รู้เรื่องเลย สิบแปดตัวเอง
สิบแปดเหรอ ลดไปเท่าไหร่ ไปเยอะอยู่ โอ้ โอเคเขาฆ่าสองตัวนี้ โอ้
รอไปฮะ เราไม่มีหน้าที่ฮะระหว่างนี้หาที่แล้ว
เราไปหาจังหวะนี้ คุณไม่มีหน้าที่ในการตีฮะ
สิบสี่
อุ้ย
อีกสิบสี่
สี่ สี่เหรอ ปรึม
ด่าเหี้ยอะไรโห
เดี๋ยวเท่าไหร่ละ โอเค เขาไปตีละ อย่าเขาไปดูละ มันจะเปิดประตูเหรอ
เออใช่เว้ย
ประตูสีชมพูเหรอ
นี่คือกระจกโลกกระจก
ประตูตรงนี้อะนะ
เก้าตัว นะรอตรงนี้แหละ อีกเก้าตัว โคตรเท่อะเขาบอกเลย
แปด แปด พระ พระ พระไปตีหน่อยครับ
หายตัวไป ไม่พูดเลยเปา เกิดแล้วเปาเปาเปาเข้าประตู อ๋อผมไม่ตีตื่น จ้าเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ยเจาะฮาคิกูใหญ่เลย ว้าวไม่ได้เลย แล้วก็คุม เย่เย่เขาไม่ได้อะไรสักอย่างเลย
โอเคครับผมนะ ตอนนี้ครับผมก็ไปสุ่มผลมานะ แล้วผมก็ได้ผลมังกร เออ ก็นะ คือ <laughs> ไม่คิดว่าจะได้ผลมังกรนะ จู่ๆก็ได้ผลมังกร แล้วผมก็ได้อันนี้ใหม่นะ ได้เออฉายาใหม่นะ Luck of the Draw ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นฉายาอะไรนะ แต่คือแบบสุ่มปุ๊บแล้วก็ได้ผลมังกรเลยน่าจะเป็นฉายาใหม่นะโอเค
ฉายา
อ่ะเอาไหม
ฉายามีช่องประตู
โอเค ไป <laughs> เอาไปเลย โอเค จริงๆผมจะเก็บเข้ากล่องนะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะ ผม <laughs> ให้เพื่อนไปเลยนะ กินเลย กินเลย <laughs> กินไหม
กิน
จะกินเหรอ
อีทยำยำยำ
อึ๊บ อืม ผลมังกร ฟาร์มมาสเตอรี่ใหม่หมดเลยฮะ
อ้าว ไม่นะตัวเงินตัวทองยิงเลเซอร์บีมได้
<laughs> ตูม โอเคครับ บ๊ายบาย ยูฮู